ทุกคนนะครับขอบคุณ FC ท่านนะครับที่อยู่ด้วยกัน ยามต้นซ่าที่อยู่ด้วยกันนะครับผม
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ @adisornfamily นะครับ
นะครับ ผม
ล่าสุดเช้านี้นะครับ มีอะไรมาส่งนะ FC
แต่แล้วคลิปหนึ่งเอาต้องผมถามมานู่น
ตอนนี้ผมอยู่กับโจ้ยกจอกนะฮะ โอ้โห เขาทำอะไรกัน โจ้บอกว่า รถนิกกี้นะครับ เอ๊ะนิกกี้จะขับเป็นหรือเปล่าใน FC นะฮะ รถนิกกี้นะโจ้บอก
ก็ว่าจะถามพี่ ซื้อก็ซื้อ เท่าไหร่นะ
ชื่อตัวไหนครับผม
ที่คุณดิกกี้บอกไง ซัมซุงใช่ไหม
ใช่ซัมซุงครับ
เท่าไหร่นะ
ตัวนั้น หมื่น ตัวไหน ของนุกเขารู้สึกจะเป็น17,000หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนั้นมัน A73 ไปโจ้ไปดูสิเกิดอะไรขึ้น อู้หู พ่อฟื้นมีรถไฟฟ้าหรือเปล่า FC โอ้โห รถนิกกี้เหรอฮะ โอ้โห ในโพธิสองได้กำเนิดเกิดขึ้นแล้ว โอ้โห แอดไนต้อง ยกนิ้วให้
อย่าเพิ่งทิ้งไปใส่ให้เห็นบรรยากาศ
โอ้โห รถนิกกี้ โอ้โห
นะครับก็ความคุ้นเคยของนิกกี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นบรรยากาศ
โอ้โห โอ้โห พ่อฟื้นไปแล้วจวดจวด สวัสดีครับเมฆครับ รถนิกกี้นะฮะ เครื่องแรงนะครับ
ยกหน่อยเดียวอ่ะ มันก็ยกออกแรงหน่อยนึง ก็พอขึ้นได้
ทำไม
อะไรหล่นแล้วเนี่ย
เอาอะไรหล่น เฮ้ย
โอ้ได้รถทิ้งหน่อย
เฟืองท้าย หรือเปล่า
ในส่วนของนิกกี้
รู้สึกจะสบายเกินไปแล้วนะเนี่ยเฮ้เฮ้เฮ้
ผมรอมานานแล้ว
โอ้ย
คนขับรถคนตัวจริงเราลงไป
โอ้
เอาให้มือสำรองขับหน่อยดิ
โอ้โห
โอ้ โอ้โอ้
ตัวเอาแล้วลุงจิม โอ้โห
นานอย่าบอกใครเสียว
นาน มีจุ๊บด้วยนะฮะ
เอาอีกสักจุ๊บได้ไหมเนี่ย
สักจุ๊บหน่อยครับอึ้มนะ โอ้โห
คือสิบ่ลงจากรถ เสื้ออยู่อ่ะ
ไม่ลงไม่ลง
ทั้งวันเลยเขาอยู่แบบนี้นะ
ไม่ลงเลยนี่
บ่
เอาจริงๆแบบนี้เลย
อยู่ตอนอยู่มุกเขาก็นอนแบบนี้บ่ท่าน ที่
มีที่รองเขาอยู่ท้ายรถ
ใช่หรือเปล่า
ลุงพันธุ์ ที่รอง
นิกกี้ชอบสิ่งนี้
นิ่มๆ
ที่ลองนิ่มๆคืออะไร
แน่ที่อะไรนะท้ายรถลุงพันธุ์นะ
แบบไหนนอ ของไผ่
สี่เหลี่ยมบ่
ของนิกกี้
ของนิกกี้นี่แหละ
โอ้
นิกกี้ก็วางไว้ก่อน
เดี๋ยวนะ
ที่ลองคืออะไร
นี่เป็นเบาะอันนี้
โอ้ยแล้วแล้วนี่
ฮะแล้วหมายความว่าอะไรแล้ว
เดี๋ยวเลี้ยว
แล้วแล้วแล้วเพิ่นได้นอนแล้วเพิ่นสิลุก
จะนอนขารถ
บัดแล้วถึงเอามาใส่
ท่านประธานครับตำแหน่งพลขับนี่รับมานานหรือยังครับนี่
นั่นไงพนักขับ
<laughs>
ผมมือสำรอง ฮะไปล่อต่อ
อนุญาตกินกาแฟก่อนนะพี่น้องเด้อ
อย่ากวนเด้อมันว่าอย่ากวนเอา ไหนเบาะอยู่ไหนนะเอาเบาะมาผมจะใส่ให้
ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่โค้งหนองนาจำปาดง
มา เบาะอยู่ไหน
อือหือ
ก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่าน
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
นิกกี้ไม่ลงแล้วสบายแล้วนะครับ
สู้ห้องเลยตา
<laughs>
โอ้โหมีเบาะ
มีเบาะด้วยนะครับ ลุงจิมเอาลูกชายนอนเบาะก่อน อือหือ
เรียกหมอนไหมกี้
อื้อหือ <laughs> โอ้
โอ้ยไม่ยอมลุกเลย
มีความสุข
โอ้เจ้าว่าโตเจ้าเบาที่นี่
<laughs>
อยากได้กาแฟต้องมาเอาอยู่ตรงนี้นะ
เอารถไหลครับ
รถไหลไหลไหล
เชิญ ดารา TikTok มาทางมาให้เกียรติในช่องลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อเนี่ยสักหน่อย
อ่ะพอ
ไปแล้ว เข้าที่ ไปแล้วครับพลขับจะพาเจ้านายไปทำงาน
นอน โอ้คิดฮอดรถตั้งนานแล้วนี่
วันนั้นเห็นไปแอบขึ้นรถพี่นายอยู่
บ่
อืม
พี่นายจอดปุ๊บลอยขึ้นเลย
ใช่
ไอ้โดดกันเลย
เขาชอบขึ้นรถแบบนี้ครับ โอ้โห
ไปแล้วนะครับเดินทางแล้ว
โอ้โห
โอ้มันบอกมูมันว่าคักว่าก็ขึ้นรถเขามีรถมันว่า
เอ้ ย
เพื่อนเดินตามมันนะ
<laughs> ชาวแก๊งเดินตามเป็น โอ้โห
ถอนอยู่บ้างใดก่อนหือ โอ้โหไม่ยุไม่ฝากทำไมจะสวยน่ารักขนาดนี้
สามล้อแบบนี้นะครับกันแดดกันลม กันฝนได้
ชื่อเสียงเรียงนามว่าจะได้
ฝั่งนู้นก็เดินแบบกันนะฮะโอ้โห
ขอมาเป็นแบบให้
<laughs> เอานิกกี้ไปเป็นแบบซะงั้น <laughs> โอ้ย
เออ
นิกกี้รอเลย
หัว
โอ้ยายสมอนแฟชั่นโชว์ซะงั้น
งับเลยลูกงับเลย
เป็นอะไรมันจะง่างงับเหรอกินข้าวทุกวันนอนพิงยังนอนพิงเลย
เอาจุ๊บนิกกี้หน่อยจุ๊บนิกกี้หน่อย
อืม
<laughs>
ป้าติโต
นี่ก็คือนางแบบ จำปาดงกับน้องนิกกี้
ว้าย
เดี๋ยวเจ้าก็จะไม่ได้กินข้าวเนี่ย
บอกว่าอย่ามายุ่ง กำลังดีนะคะ
อย่าไปว่านายแบบนะ
นิกกี้บอกว่าอย่ามายุ่งนะ
เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวเนี่ย
กำลังดีอยู่นะกำลังหลับ
<laughs>
เกือบแล้ว
สบาย นั่งรถเล่น นั่งรถอะไรเรียกว่าอะไรนะ
ห่วง
ไม่ใช่เป็นห่วง
นั่งรถขับลมกินลมชม
สถานการณ์
เป็นห่วงรถเพิ่น
วิวอยู่นะคะเนาะ นะคะ
เรื่องรถ
โอเค
โอ้โห
ไปล็อกก่อนนะครับไป
ชื่อเสียง
เอา
แล้ว
เรียงนามว่ายายสมอนใช่ไหม
หาวแล้วค่ะ ไปซะแล้วนะคะอีทีโอ้ย
ยายสมอนใช่ไหมนะฮะ
นิกกี้ก็สบายแบบนี้แหละค่ะนิก
โอ้โห สงสัยจะไม่เดินละคราวนี้นะฮะนิกกี้
สมุนนะคะ
ได้ลุงจิมขับ
สมุนนี่
พอขอรอให้พร้อมสมุนนะ FC
อายุเท่าไหร่ครับขออนุญาตเรียนถาม65เชียวเหรอ
ได้นั่งรถแต่ว่าลูกน้อง
นะก็บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่โคกหนองนาจำปาดงนะ FC นะ บรรยากาศนะครับ สบายสบายนะฮะ แม่ครัวก็กำลัง นึ่งข้าวนะครับเดละนึ่งข้าวเสร็จพอดีนะ FC นู่นนะนะฮะ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกลับไปกินที่ห้องครับผมเดี๋ยวกลับลงมาใหม่นะฮะ FC นะนึ่งข้าวแล้วก็ลงมาก่อนนะ ยังไม่ได้ซื้อกับข้าวนะ เดี๋ยวกลับไปกินกับแอดนุกกี้แล้วก็เดี๋ยวลงมานะครับ ช่วงสายๆนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ นะฮะ นิกกี้ไปหาเลาะแล้ว สวัสดีครับ ช่างพงนะฮะช่างพงก็มาแล้วนะฮะ วันนี้เรามี งานเนาะก็ น่าจะเป็นเตรียมเท แบบของ แอดชัยเนาะ FC เนาะก็อย่าลืมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวกลับไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวกลับลงมาใหม่นะครับ สวัสดีครับ